สวัสดีครับ ผมเฮียตี๋จัดให้จากร้าน TS Big Bike
ครับผมและผมนกจัดไปมือขวาเฮียตี๋จัดให้ครับผม
อยู่ข้างหน้าทุกท่านวันนี้ นี่มันคือความสวยงาม นี่มันคือเทคโนโลยีแห่งความเป็นมนุษยชาติที่ยิ่งใหญ่
และเร็วด้วยเนี่ย
นะ เฮ้ย ที่อยู่ข้างหน้าทุกท่านวันนี้ นี่มัน Ducati Panigale V4S Minor Change โฉมใหม่ All New ปี 2021.22 รถเทพ
โคตรใหม่
มือหนึ่ง ออกศูนย์ตอนนี้ราคาอยู่ที่ 1,260,000 แล้วก็เตื้อๆกว่าบาท
ครับผม
อันนี้ตัวเศษสตังค์เราไม่แน่ใจ
ใช่
นะได้รถสภาพเขาเรียกว่าสภาพน้องป้ายแดงและราคาวันนี้ที่เราจะเปิดให้ทุกท่านได้สัมผัส
ครับ
ได้เป็นเจ้าของ
ได้จับจองเป็นเจ้าของ
แบบคิดง่ายๆเลย
ง่ายเลย
หั่นราคาไปครึ่งหนึ่ง
ครึ่งหนึ่ง
หั่นราคาไปครึ่งหนึ่งจาก 1,260,000 กว่าบาท
200,000 ครับผม
วันนี้เอาไปแค่นี้พอลดแค่ปีกว่าๆเองนะ 599,000 พอ
599,000
รถมือเดียวปิดไฟแนนซ์กสิกรลิสซิ่งนะเจ้าของไปต่างประเทศเรียบร้อยแล้ว
ครับ
นะคันนี้ไม่อยู่ที่ 12,000 โล เฮ้ย ยอด
จะไปอย่างเดียวเลย
บิดไม่ได้เลยบิดจะไปบิดจะไปบิดจะไป
จะไปอย่างเดียว
นะอย่างที่บอกครับ ให้ทุกท่านได้สัมผัสและ
เป็นเจ้าของ
ได้ตัดสินใจเป็นเจ้าของได้โดยที่ไม่ต้องคิดอะไรเยอะ 599,000 พอ
ครับผม
คันต่อมาครับ CB650R คันนี้ปี
19
2019 สีแดง กันดีดเขาเรียกว่าท้ายสั้นมีเรียบร้อยแล้วยางหน้าหลังเหลือๆนะกันล้มมีแล้วกระจกแต่งนะหรือจะเป็นมือเบรกมือคลัตช์แต่งก็มีแล้วกุญแจ2ดอกนะไมล์คันนี้อยู่ที่
ท้ายสั้น เหลือครับ ครับ
26,000 โล
โอ้โหเสียงแน่นๆ
ลั่นๆแบบนี้เอาไปแค่นี้พอ 175,000 เท่านั้น
175,000
มาครับกับคันสุดท้ายคาวาซากิ
ครับ
Z900 ปี 2017.18 โค้งเขียวนะเป็นเขาเรียกว่าเป็นรถที่ ยอดฮิตตลอดกาล Z900 ใครๆก็ขี่กัน
ยอดฮิต ใช่
แต่เดี๋ยวก่อนครับคันนี้มาพร้อมท่อแท้อาคาโปวิกใบนี้เบิกศูนย์มี 40,000 บาทแน่นอน
ครับ
ยางหน้าหลังกึ่งสลิกท้ายสั้นแบบแม่เหล็กพับได้มีแล้วชิวหน้าแต่งกระจกปลายแฮนด์กาดหม้อน้ำมีให้ท่านครบแล้ว
ครับ ครับ
นะไมล์คันนี้อยู่ที่ เฮ้ย 9,000 โล
9,000
นี่ที่เห็นเหลืองๆนี้ไม่ใช่อะไรนะ
ไม่ใช่ติ๊กเกอร์แปะหน้าจอไว้แปะหน้าจอไว้
อันนี้เป็นสติ๊กเกอร์
กันรอย
ไมล์ 90,000 เอ้ย
ไอ้ 9,000 9,000 ไม่
9,000
9,000
ไอ้เหี้ยไมล์ 90,000 เกือบขายไม่ได้แล้ว
<laughs>
เออ
โอ้เป็นไงเสียง โอ้โห
ดุดันเร้าใจลั่นจริง
ครับ
นะสภาพแบบนี้
อ่ะ
น้องป้ายแดงแบบนี้เอาไปแค่นี้พอเพื่อนๆท่อแท้นะ
ครับ โทษแท้
185,000 บอ
185,000
ไวแน่นอนคันนี้สนใจติดต่อได้ที่เบอร์
ไวแน่นอน
ความไวเป็นของความไวเป็นของ
0628352742 ปีศาจ
ความฉลาดเป็นของ
จอมยุทธ
ทุกที่นั่งรับประกันความปลอดภัย
โดยเฮียตี๋จัดให้
สวัสดีครับ